สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนเคาะข่าวนะคะ รายการของเราคืนวันนี้เรียกว่าเป็น Special Edition ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะพูดคุยกันถึงหนังสือเล่มล่าสุดของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์ ระหว่างประเทศหัวข้อน่าสนใจมาก The Great Reset ปฏิวัติระเบียบโลกใหม่นะคะเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรวันนี้เราเรียนเชิญอาจารย์มาอยู่กับเราในวันนี้นะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุยกันถึงเรื่องหนังสืออาจารย์เลยนะคะแต่ว่าก็คงต้องถามถึงที่มาที่ไปก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยคุยกันในรายการคนเคาะข่าวถึงคำว่า
ครับ ครับ
Great Reset นะ Reset นี่คือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับโลกยุคถัดไปซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เริ่มก่อนเลยนะคะว่า ธีมหรือว่าแนวคิดที่มาของหนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์เขียนขึ้นมาเนี่ยนะคะมันมาจาก
ครับ
แนวคิดอะไรคะอาจารย์คะ
ครับ ในระบบโลกอะครับคุณนงจะมีคนที่เขา
ค่ะ
ดูแลระบบโลกอยู่นะครับเขาก็ดูแล control ให้เรามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 250 ปีละนั่นก็คือเริ่มตั้งแต่การเกิดเหตุการณ์การปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับจนถึงการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มันมี process ทั้งหมดเลยนะครับมันมีธีมมีการออกแบบการ create problem เพื่อไปสู่ solution ที่วางไว้นะครับทฤษฎีของ dialectic ของ Hegel เนี่ย ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีซ่อนอยู่ในนั้นแล้วเมื่อโลกเดินทางมาถึงครั้งนี้มันคือเข้าสู่ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 สิ่งที่น่าสนใจเลยคือองค์กร
ค่ะ
World Economic Forum เนี่ยนะครับซึ่งคุณคลาส ชวาบเนี่ยเป็นคนก่อตั้งขึ้นเนี่ยนะครับ เขาเปรียบเสมือนการ
ค่ะ
ที่ประชุมเนี่ยเอาเรื่องของการ research เทคโนโลยีทั่วโลกมารวมกันนะครับก็ทำเป็น
ค่ะ
think tank ขึ้นแล้วก็เอาองค์กรธุรกิจชั้นนำทั่วโลกนะครับก็เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันและทีม
อืม
Research เนี่ยก็จะมาทำงานเขาก็จะมีการประชุมทุกๆปีนะครับต้นปีเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันซึ่ง ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2016 เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยได้มีการประกาศเรื่องของเราเข้าสู่ยุค Industrial Revolution ครั้งที่ 4 นะครับ แล้วการประกาศในครั้งนั้นเนี่ย มันสอดคล้องนะครับกับตระกูลที่ดูแลระบบโลกมาตั้งแต่ 200 กว่าปีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินใน City of London เนี่ยก็คือ The Rothschild เนี่ยเขาก็เข้าซื้อกิจการพวกทางด้าน tech นะครับอย่างเช่นบริษัททำครัวบริษัท smart home ในอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคือการก้าวสำคัญเพื่อเข้าไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งที่
อือฮึ
4 นี่ก็คือขึ้นในเว็บไซต์ของเขามาเลยนะครับอันนี้รวมกับทางด้านฝั่งที่เป็น Finance นะครับทางด้านการเงินที่ใหญ่ในยุโรปอีก Family หนึ่งก็คือตระกูลของ Warburg นะฮะ Warburg เนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าเขาเนี่ยเป็นอยู่เบื้องหลังในหลาย ๆ เรื่อง แล้วทุกวันนี้เขาก็จะมี สุภาพสตรีท่านหนึ่งชื่อ เอบบี้วอลเบิร์กนะฮะมาคุยถึงเรื่อง asset chain แล้วก็เรื่องของ
อืม
blockchain
อืม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับการเกิดเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะฮะเรื่องของการเกิดระบบดิจิตอลเรื่องของการเกิดอะไรขึ้นมาระบบบล็อกเชนซึ่งบล็อกเชนเนี่ยมันจะเข้ามาได้เนี่ยก็คือเกิดจากตัวประมวลผลตัว chipset แล้วก็การ เชื่อมโยง speed อินเทอร์เน็ตในการส่งข้อมูลที่รวดเร็วในยุคของ 3 มา 4G นะฮะแล้วเราก็เข้าสู่ยุค 5G ซึ่งมันจะไปอีกยุคหนึ่งในระบบของ IoT เนี่ย ซึ่งมันเป็นที่น่าแปลกใจว่าเทคโนโลยีในหลาย ๆ area เนี่ย มันมาถึงสอดคล้องของการที่จะเป็น breakthrough
อืม ค่ะ
เพื่อไปสู่ยุคใหม่ แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแบบสิ้นเชิงที่การเปลี่ยนครั้งนี้มันจะไม่เหมือนกับสิ่งเดิมที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ ผมถึงใช้คำว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นการคำว่า การโละระบบที่เราเคยคุยกันไปในรอบ 2 ปีเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
งั้นพอมาเป็นคำภาษาอังกฤษที่เขาใช้กัน ซึ่งก็เลยไปพบใน World Economic Forum ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ต้นปีเนี่ยก็ยังมีการพูดถึง The Great Reset on Process อยู่
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากการประกาศเรื่องของ Industrial Revolution แล้วเนี่ย โลกได้ถูกเปิดเผย เราเริ่มรู้จักบริษัทสตาร์ทอัพ
อืม
ซึ่งจริงๆมันมีมาตลอดแหละ แต่อยู่ๆเนี่ยการทำสตาร์ทอัพเรื่อง
ค่ะ
tech นะครับ
อือฮึ
แล้วก็การเปลี่ยนยุคของเทคโนโลยีได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็ถูกวางโครงสร้างในหลาย ๆ เรื่อง
อืม
ที่กำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ วันนี้มันมีความสำคัญอย่างยิ่งคือ ผู้ที่ดูแลระบบโลกหรือออกแบบระบบโลกเนี่ยซึ่งกลุ่มนี้เคยปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งที่ 3นะครับ
ค่ะ
ครั้งที่
ค่ะ
2 ครั้งที่3เนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังของการปฏิวัติอุตสาหกรรม
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่ พัฒนาเทคโนโลยี มี research มี innovation ในทุกๆ ครั้ง
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนที่ วางโครงสร้างของระบบ แล้วให้พวกเราเนี่ยไปใช้ระบบเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ได้มาบอกให้พวกเราอีกว่าเนี่ยคือเราเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะแต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากนำเสนอคือว่า
อา
พวกเราเนี่ย ยังไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น จนกระทั่งวันนี้คุณไบเดนมาบอกแล้วว่า จะทำให้อเมริกาเป็น EV car
อืม
แล้วก็เราไม่เคยไปประเทศจีนเราเลยไม่เห็นของการที่จีนปรับตัวเองไปเป็น Smart City
ค่ะ
นะครับจนจีนกำลังจะสร้างระบบ Digital Currency เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งมันคือระบบใหม่ที่ไม่อยู่บนระบบโลกเดิม ดังนั้นคำถามว่ามันจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันจะต้องกอดเข้าสู่ขบวนการโละระบบ
อืม
และที่น่าแปลกใจครับคุณนงก็คือว่า ในปี 2016 เนี่ยบิลเกตไปพูดที่ TED Talk
ค่ะ
ว่ามันจะเกิด pandemic ครั้งใหญ่นะครับในเรื่องของโคโรนาไวรัสเนี่ย
อืม อืมค่ะ
แล้วเป็นที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือเขาเข้าไปลงทุนในบริษัทยา แล้วเขาเข้าไป ทำกับการ research ร่วมกับมหาลัยจอห์นฮอปกินแล้วก็จัดงานที่เรียกว่าอีเวนต์201
อืม
ขึ้นมา
อืม
โดยมูลนิธิเมลินดาเกตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
Bill and Melinda Gates เนี่ยนะครับขึ้นมาในเดือนตุลาของปี 2019 ซึ่งก่อนเกิด pandemic เพียงแค่เดือนเดียว แล้วบทการวิจัยทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่โลกกำลังเผชิญ ดังนั้นสิ่งที่ World Economic Forum ก็รับลูกมาในปี 2020 ว่าเนี่ยคือ The Great Reset คือ Economic และเทคโนโลยีเนี่ยมันมาถึงจุดที่เปลี่ยน แต่ในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่3เนี่ยมันใช้เวลาการเปลี่ยนผ่านถึง 50 ปี
ค่ะ
แต่รอบนี้เขาอยากจะให้มันเร็วกว่านั้นก็คือจะต้องโละระบบเก่าไปเลย
อืม อืม
แล้วก็เอาระบบใหม่เนี่ยเข้ามาแทนที่แบบชั่วข้ามคืนครับ
อืม
ดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าเทคโนโลยีของบิลเกตเนี่ยในผ่านโดย Microsoft ซึ่งวันนี้เราเห็นแล้วว่า บิลเกตพูดมากเกินไป ก็เลยถูกชะตากรรมที่ยังไม่ถึงกับจอห์นเอฟเคนเนดีนะฮะแต่ก็ถูกเล่นงานนะฮะก็คือ1ใน 4 ข้อของ The Protocol เนี่ยเขาคือถูกเล่นงานในเรื่องของเพศ เรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ต่อชีวิตคู่
อืม
เริ่มเห็นไหมครับภรรยาขอหย่า ซึ่ง
อย่า
เรื่องพวกนี้มันเป็นมานานแล้วแต่ทำไมต้องมาเกิดในช่วงเวลานี้
อือฮึ
งั้นเราจะเห็นได้เลยว่า ผลิตภัณฑ์ของ Microsoft ทุกอย่างเนี่ย รองรับการเกิด pandemic ทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่น การทำงานบนคลาวด์
ค่ะ
ซึ่ง Microsoft เนี่ยพูดถึงเรื่องของระบบ Azure ก็คือการทำคลาวด์นะครับบนระบบ
อืม
Dynamics 365 ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการประชุมที่เรียกว่า
อืม
Microsoft Teams
อืม
ซึ่งตอนนี้ทุกบริษัทในโลกเนี่ยนะครับคุณนง
ค่ะ
ประชุมผ่าน Microsoft Teams
อืม
Microsoft Teams จะมีข้อมูลการประชุมของบริษัททั้งโลกอยู่ใน Database ของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บหรือไม่เก็บนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ทำก็คือบริษัท Zoom
ค่ะ
เราจะพูดถึง 2 บริษัทนี้ใช่ไหมครับ
ซูมใช่อาจารย์
Zoom ก็เป็นของคุณลีกาชิง
ค่ะ
ซึ่งใน Hidden Agenda คือเขาเป็นหนึ่งใน 13 Family
อ้อ
ซึ่งมีความสนิทกับตระกูลที่เขาเข้าไปพบก็คือ Rockefeller
อ้อ
แล้วเราจะเห็นได้ว่าความร่ำรวยของคุณลีกาชิงเนี่ยถูกสนับสนุนทางการเงินจาก Rockefeller แล้วก็ City of London ทั้งสิ้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในการเกิด pandemic ก่อนหน้านั้น
ค่ะ
1 ปีเนี่ยคุณลีกาชิงถึงขายทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ย
อืม
ในฮ่องกงแสนล้านเหรียญแล้วโอนเงินกลับไปที่ City of London และที่น่าสงสัยก็คือ ECB ซึ่งจะไม่ปล่อยกู้ให้กับต่างชาติ ปล่อยที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปก็ปล่อยกู้ให้ฮัตจินสัน
ฮัชชิสันวันเผาอืม่
ที เกาะเคแมนซึ่งก็เป็นของคุณลีกาชิง
อืม ลีกาชิง
เพราะฉะนั้นอันนี้มันมีความว่า มันได้ถูกออกแบบระบบเนี่ยไว้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น The Great Reset เนี่ยมันคือการที่โละระบบออกไปนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นรู้
อืม
เพราะไม่งั้นเราอาจจะถูกโละไปทั้งหมดได้ครับ
อื้อฮือคือระบบมันถูกวางไว้แล้ว
ใช
มันถูกออ่กแบบไว้แล้วระบบใหม่ที่ว่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์มีพูดปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4
ครับ
จากครั้งที่3มาสู่ครั้งที่4เนี่ยมันเร็ว
ครับ
เร็วมากเร็วไม่เหมือนกับครั้งที่2
ไม่เหมือน
มาเป็นครั้งที่3
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกับครั้งที่1สู่ครั้งที่2
ครับ
ครั้งนี้มันจะเร็วกว่านั้นมากแค่ไหนอาจารย์
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยครับมันเกิดจากการ
ค่ะ
breakthrough ของเทคโนโลยี ซึ่งการทำงานของ chipset เนี่ยในปี 2019 ตามที่มาซาโยชิแห่ง SoftBank เนี่ยคำนวณไว้นะครับว่าการทำงานของ
ค่ะ
neuron ของ chipset เนี่ยมันจะ breakthrough สมองมนุษย์
อื้อฮือ
แล้ววันนี้มันก็ถึงจุดที่ breakthrough ของสมองมนุษย์ไป เกือบจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนี้มันจะโตก้าวกระโดด
อืม
นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการทำ chipset ใน high technology ถึงขาดแคลน
ขาดแคลนอืม
ทำไมจีนถึง pass ไปสู่ autonomous car
ค่ะ
โดยเปลี่ยนไปสู่ EV car แล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาโละระบบพลังงาน
ค่ะ
บริษัทที่สร้างมลพิษ ซึ่งบริษัทสร้างมลพิษทั้งหมดเลยเนี่ยก็คืออะไรครับ บริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมยุคที่
3 อือฮึ
3 ก็คือยุคปล่องไฟอุตสาหกรรมน้ำมัน อุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าอุตสาหกรรมน้ำมันเขาปล่อยล้มไปเลย
อืม อือฮึ
อุตสาหกรรมพวกนี้เขาจัดการยังไงก็คือ ถ้าใครยังอยู่ก็ต้องจ่ายภาษี carbon tax
อืม
ถูกไหมครับก็ต้นทุนก็สูงขึ้น
ค่ะ
ต้นทุนทางการเงินก็สูงขึ้น
ค่ะ
ในขณะที่บริษัทที่เข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่นะฮะก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะต้องดูแลสิ่งแวดล้อมจริง ๆแล้วดูแลหรือเปล่านั่นก็ไปว่ากันในอนาคตนะครับ
อืม
ก็จะได้เงินจากการที่อีกบริษัทจ่าย carbon tax มาให้กับเขา
อือฮึ
มีเงินที่เรียกว่า Green Bond Green Fund เนี่ยเข้ามาสนับสนุน ซึ่ง City of London เนี่ยเป็นคน create
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ถ้าอุตสาหกรรมยุคที่ 3 ไม่เห็นเนี่ยนะครับแล้วไม่รีบปรับตัวในช่วงเวลาเพียงแค่ 10 ปีจากนี้เนี่ยคุณจะล้มทั้งยืน
ค่ะ อือฮึ
ไม่รวมบนกองหนี้อย่างที่เราคุยกันมาเกือบ 2 ปีถึงอุตสาหกรรมรถยนต์
ค่ะ
วันนี้คงไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่ามันจะไม่ไปสู่ EV แล้วไม่สู่ Autonomous ดังนั้นถ้าไปสู่ Autonomous หมายความว่าเมืองทั้งหมดในโลกเนี่ยก็จะต้องวิ่งเข้าสู่ Smart City โดยการวางโครงสร้างของระบบการสื่อสารทั้งหมดเลยอะครับคุณ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์พูดถึง breakthrough นี่นะคะมีอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมมาถึงจุด breakthrough พร้อมๆกัน <laughs> ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญแบบพอดีเกินไปน่าประหลาดเดี๋ยวไปหาคำตอบในหนังสืออาจารย์นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้อยากถามอาจารย์เบื้องต้นตรงนี้ว่า อุตสาหกรรมอะไรบ้างที่มันมา breakthrough พร้อมๆกันตรงนี้ค่ะหลักๆมันคืออยู่ที่จุดไหนบ้างอาจารย์
อุตสาหกรรมเทคโนโลยีในเกือบทุก area เลยครับ ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆว่าในการประมวลผลทุกอย่างเนี่ยทุกวันนี้เราจะต้องทำระบบคลาวด์
อืม
แล้วมี artificial intelligence เนี่ยเป็นตัวเรียนรู้แล้วก็ประมวลผล
ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
เราคลิกทุกอย่างใน Microsoft ใน
ครับ
Google ในอะไรเนี่ยเขารู้นิสัยเราหมดเลย
อา
เราเข้าไปใน area ที่เราไม่เคยบอกใคร แต่พวกเนี้ยเขาก็มีข้อมูลของพวกเราหมดเลย
ค่ะ
แล้วการประมวลผลเนี่ยมันก็ประมวลผลบนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งกำลังจะสู่จากยุค
อืม
ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมาสู่ยุค quantum computing ซึ่ง quantum computing เนี่ยมันจะเปิด เรื่องใหม่ๆอีกเยอะมากเลยนะครับคุณนงก็คือว่าในตัวคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า
อือฮึ
classical computer เนี่ย
ค่ะ
มันคำนวณบนระบบบิตก็คือ 2 มิติ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวควอนตัมเนี่ยมันจะคำนวณ
ต้อง
6 บิต
ค่ะ
นะครับเป็น qubit ก็คือเป็น 6 มิติ
เออ
มันทำให้เกิด new material ไอ้ตัว
อืม
material ที่พบเนี่ยนะครับมันจะทำให้ อุตสาหกรรมอีกอย่างน้อย 42 อุตสาหกรรมเนี่ย
อือฮึ
จะถูก disrupt ชั่วข้ามคืน
42อุตสาหกรรม
42 อุตสาหกรรม
ค่ะ
ยกตัวอย่างวันนี้ตระกูลวอร์เรนเบิร์กซึ่งเป็นเจ้าของ ABB เนี่ยนะครับที่อยู่มา
ค่ะ
120 กว่าปีเนี่ยทุกวันนี้หุ่นยนต์แขนกลที่เราเห็นเนี่ยต้องมาจาก
ค่ะ
ABB ทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะเขามีบริษัทวิจัยคุณนงแล้วหนึ่งในบริษัทใน
อือฮึ
Family ของวอร์เรนเบิร์กเนี่ยคือบริษัทซาบ
ค่ะ
เราจะนึกถึงรถยนต์ทันที
รถยนต์ใช่
แต่จริงๆอ่ะตัวหลักของซาบคืออะไรนะครับคือเครื่องบินกริปเพน
อืม
ปัจจุบันนะครับคุณนงเขาเอาเหล็กเนี่ยที่มีคุณภาพสูงมากเลยนะครับ
อือฮึ
ทำเป็นผง
ค่ะ
เขาทำวิจัยเนี่ยเหล็กคุณภาพสูงทำเป็นผง
ค่ะ
แล้วสามารถเอาไอ้ผงเหล็กเนี่ย ทำเป็น 3D Printing
เออ
ในการผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินกริปเพน
เออ <chuckles>
ได้สำเร็จแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปว่านี่คือการทำ 3D Printing จากเครื่องเหล็ก อุตสาหกรรมยาเนี่ยจะเจอเขาเรียกว่าโมเลกุลในมิติที่ ความรู้เดิมใน Classical Computer เนี่ยเข้าไปไม่ถึง
อื้อฮือ
มันเป็นการเปิด area ใหม่ๆนะครับให้เกิดขึ้นอุตสาหกรรมการผลิตไม่ว่าจะเป็นพลาสติกอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมทางด้านเหล็กอุตสาหกรรม ทางด้านปูนซีเมนต์ทุกอย่างเนี่ยกำลังจะถูก
อือฮึ
disrupt ด้วย new material เข้ามาจากการค้นพบนะครับอันนี้คือภาพใหญ่แล้ว
อือฮึอืม
quantum computing เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยการที่ Cloud Artificial Intelligence แล้วก็ตัวควอนตัมในการประมวลผลที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเปลี่ยนอะไรไหมครับอุตสาหกรรมการเงิน
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่า CBDC เนี่ยก็คือทางด้าน Central Bank เนี่ย Digital Currency เนี่ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้ามาในช่วงที่การทำงานบนระบบ
ค่ะ
Centralized เนี่ยมันสมบูรณ์แบบ แล้วก็การประมวลผลบนระบบบล็อกเชนเนี่ยดังนั้นมันถึงเกิดคำว่า FinTech บนระบบตรงนี้ไงครับ
อืม
ระบบการเงิน เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่า Digital ID
อืม
และนั่นคือพาสปอร์ต
ค่ะ
เราจะต้องมีตัวเรามี face recognition มี voice มีท่าเดินนะครับแล้วก็มีนิ้วมือมี
อืม
DNA มีข้อมูลสุขภาพของเราทุกการรักษาอยู่ที่เราหมด และนี่แหละคำถามว่าพอระบบเงินอยู่ในนั้นเนี่ย ประเทศจีนประกาศ แล้วคำถามว่า คุณจะค้าขายกับประเทศจีน คุณจะรับนักท่องเที่ยวจีน คุณต้องเปลี่ยนโครงสร้างทางการเงินไหมทั้งหมดเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกประเทศในโลกต้องทำ CBDC ด้วย
อืมค่ะ
นะครับอัน นี้คือสิ่งที่ทำให้พวกเราเห็นภาพว่าภายใน 3 ปีจากนี้เนี่ยอุตสาหกรรมการเงินจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้โลกที่เรากำลังอยู่เรากำลังจะเริ่มนะคะแล้วก็เขากำลังจะเปลี่ยนแบบเราจินตนาการไม่ออกตอนนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ประเทศทุกประเทศเขาจะตามทันไหมอาจารย์หรือว่าตอนนี้มีมหาอำนาจหรือว่าที่เขาเป็นคนวางระบบไว้แล้วเขาก็ไปก่อนนะอาจารย์
ครับ ครับ
คนอื่นๆล่ะ จะยังไงดีอาจารย์คะ
ตามไม่ทันครับต้องซื้อ
ต้องซื้อ
วิธีเดียวที่ตามทันคือซื้อ
<laughs> ซื้อ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณจะใช้ระบบประมวลผล
ค่ะ
คุณก็เลือกเอาว่าจะใช้ IBM หรือ Huawei
อืม
คุณจะต้องใช้ Cloud ก็ดูว่าคุณจะใช้ Microsoft หรืออื่นๆหรือ Huawei นั่นคือเหตุผลว่าทำไมโลกถึงต้อง decoupling ออกมา
แบ่งเป็นสองขั้ว
แต่แท้ที่สุดแล้วเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ย เขาก็จะมี Open API แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเพราะอะไรฮะ
ค่ะ
เพราะว่าพอเราสู่ Digital ID ปุ๊บ
อืม
Digital Currency ปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
มันต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการเงินทางการทำธุรกรรมกันใช่ไหมครับแล้วระบบเศรษฐกิจใหม่เนี่ยเงินมันจะหมุนเร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
เรายกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณนงสั่ง Grab มาพอกดจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยนะครับเงินมันก็จะวิ่งไปที่ บริษัทวิ่งไปที่ไรเดอร์วิ่งไปที่ร้านค้าเพราะฉะนั้นเงินต่อรอบเนี่ยมันจะหมุนเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ร้าน หมุนเร็วค่ะ
supply chain ระบบศุลกากร ระบบการ transfer เงิน ซึ่งมันไม่ต้องผ่าน SWIFT มันสามารถโอนกันบน wallet แล้วมันก็จะคำนวณกันโดยตัว blockchain ที่เก็บซึ่งเป็น mini private blockchain เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่
ค่ะ
blockchain แบบ Bitcoin เนี่ย ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไปอยู่ที่ระบบธนาคาร ธนาคารก็จะส่งไปที่ธนาคารกลาง ธนาคารกลางทั่วโลกก็ connect กัน แล้วข้อมูลของเราก็จะอยู่ ดังนั้นเราจะต้องมีตัวตนที่เรียกว่า Digital ID และในที่สุดเนี่ยมันจะมีที่เรียกว่า regulator
ค่ะ
ที่อยู่ในระบบ เราไม่สามารถจะทำผิด ถ้าเราทำผิดเราจะถูกลงโทษ
ค่ะ
ดังนั้นพออีกหน่อยคุณนงจะเปิดบัญชีธนาคาร ต้องมี face recognition มีตัวตน
ค่ะ
อ้างอิงปุ๊บ เสร็จโอกาส fraud ทางการเงินไม่มี
อืม
การคอร์รัปชันคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าธุรกรรมทางการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับมูลค่า asset ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
มันจะเป็นยังไง เพราะในปัจจุบันนี้ผมก็ได้ข้อมูลนะฮะได้รับการพูดคุยจากบริษัท
อืม
ในสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมี Stock Exchange
ค่ะ
มีตลาดบอนด์มีตลาด
ค่ะ
Derivative
อืม
ตอนนี้เขาทำบริษัทที่เรียกว่าทำเกี่ยวกับ Digital Asset
อืม
ซึ่ง Digital Asset เนี่ยคุณนงอย่าไปเข้าใจว่าคือคริปโต
อืม
คริปโตเนี่ยคือ part เล็กๆของ digital asset ใน eco
Digital Asset อืม
เพราะฉะนั้น digital asset ตรงนี้เนี่ยอีกหน่อยหุ้น
อืม
อีกหน่อยบอนด์นะครับ
อือฮึ
อีกหน่อย property derivative แล้วก็พวก
อืม
mutual fund เนี่ย ไปซื้อขายบนระบบดิจิตอลบนเงิน digital currency
อือฮึ
แล้วมีกฎหมายที่สำคัญนะครับ มีกฎหมายสิงคโปร์แล้วทำงานร่วมกับธนาคารสวิสทำงานร่วมกับ
ค่ะ
BIS
ค่ะ
ออกเป็น regulator ร่วมกัน ไม่ใช่เป็นแบบ decentralized ซึ่งไม่สามารถจะหากฎหมายใดมารับรองได้
เออ
นั่นคือสิ่งสำคัญมากว่าวันนี้สิงคโปร์นะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ดำเนินไปละ แล้วมีประเทศหนึ่งซึ่งวันนี้ CBDC เนี่ยทำเรียบร้อยแล้วนะครับคุณนง
ค่ะค่ะ คือ
ประเทศบาฮามัส
บาฮามาสนู่น <laughs> เออไปบาฮามาสค่ะอาจารย์
บาฮามัสเนี่ยเป็นอาณานิคมของอังกฤษเป็น City of London นะครับ
อา
มันจะเป็นแหล่งเชื่อมของเงินที่เป็น invisible money
อือฮึอืม
กับเงินที่เป็น visible money คือเงินที่เห็นได้
อื ม
แล้วก็ไปแปลงนะครับไปเป็น fund เพื่อที่จะเข้าไปสู่ระบบการลงทุนสู่นู่นนี่นั่นนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในเงินในโลกอ่ะมันมีเงินที่พิสูจน์ได้และพิสูจน์ไม่ได้ ตอนนี้ระบบเนี่ยมันจะต้องเอาไอ้เงินที่พิสูจน์ไม่ได้เนี่ยเข้ามาในระบบก่อน นะเพราะฉะนั้นไอ้ Treasury Unit หรือ Treasury Island เนี่ยมันจึงมีความสำคัญกับ City of London มากนะฮะแล้วเขาก็เป็นประเทศแรกที่
อืม
implement ตรงนี้สำเร็จครับ
ก็เลยเป็นบาฮามาสไป
เป็นบาฮามัสไป
<laughs> โอ้อาจารย์นี่
นี่เป็นเคสโชว์ใน World Economic Forum ต้นปีนี้เลยนะครับ
โอ้อาจารย์แล้วก็มันก็จะอยู่ในหนังสือของอาจารย์เล่มนี้นะคะ
ใช่ ครับ
อันนี้คือ The Great Reset ปฏิวัติระเบียบโลกใหม่นะคะโดยอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์นะคะในนี้เนี่ยคือดูสารบัญแล้วเนี่ยมี คือมันตั้งแต่ intro ลงมาเลยนะอาจารย์คะแล้วก็มี part ทั้งหมด3 part มีเทคโนโลยี Deep Shift ก็คือเทคโนโลยีพลิกโลกนะคะแล้วก็มาในส่วนที่เป็นThe Great Reset คือเป็น transform สู่ปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 และ World Insight แน่โลกใหม่ระเบียบโลกใหม่นั้นแบบ Insight เลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ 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 เล่มนี้จะสำคัญเพราะว่าเป็นเล่มที่
คือต้อง
เหมือนกับการ คุมทิศทาง
ค่ะ
ของระบบโลกอะครับว่าจะไปทางไหนนะครับซึ่งผมกำลังทำเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
14 อุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ และกำลังจะถูก disrupt เนี่ยออกมาอีกทีหนึ่งตอนนี้กำลังทำวิจัยตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะมีความสำคัญตรงที่ว่ามันคือการ เขาใช้คำว่าคุมบังเหียนน่ะ
ค่ะ
ในการเดินทางของการเกิด The Great Reset นะครับ
ค่ะนะคะส่วนท่านที่สนใจนะคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เรานำมาพูดคุยกับอาจารย์เบื้องต้นตรงนี้นะคะแต่ว่ารายละเอียดนี่คือต้องไปหาอ่านเองแล้วก็ควรจะต้องมีเก็บไว้ด้วยนะคะท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่แล้วก็ที่ติดต่อให้นะคะแล้วก็ไปติดตามกันได้แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะกับผลงานหนังสือของอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ